ตื่นเต้น
ใช
อ่า
่
แบบว่าเป็นเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็น Soft Power ให้กับสินค้าต่างๆในซีรีส์ก็น่าจะทำได้ดีเพราะว่าเป็น period period ด้วยแล้วก็สินค้าเอ่อต่างๆที่เอามาในซีนก็
ใช่ เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็ใช้ชุดที่เรา fitting ใน
ใช่ ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ที่เราไอ้นี่ด้วยเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้เป็นชุดในซีนใน
เออ
อือหือ
ซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่ไม่บอกว่า
ใช่
ซีนไหนก็
งานอะไร
<laughs> อุบไปก่อน
ต้มดำแน่นอน
ว้า
นะ
ย
คุณพี่อย่าเผยหมดค่ะ
ปกติเราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะฟรีนจะชอบกินเอ่อขนมไทยแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมัน นวดตัวหรือ
รู้เลย
ประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ใช้บ้างเพราะว่า
อืม
ที่มันปวดผ่อนคลาย
ปวดหลังปวดไหล่บ่อย
อืมจากจากนักแสดงชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้ให้เราเป็นเหมือน
ใช่
magnet ในการแบบดึงไปยัง inter fan หรือว่าเป็น Soft Power อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบเราก็ใหม่มากๆกับ
อืม ใหม่มากใช่
ทุกทุกซีนอะหนูจะถามว่าอันนี้คือขนมอะไรคะอร่อยจังอันนี้คืออะไรคะก็จะแบบให้รับเอ่อคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น
เออ อืม
inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
เวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
enjoy
อืมไม่กี่อืม
เบกกี้ซึมซับ ยังครับเพราะว่าได้ซีนเคยบอกว่านี่คืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับ
เริ่ม
มากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
เออ
อืม
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> ทุกซี
ทุกทุกซีนที่เกิด
หรอ
ทุกซีน
ขึ้นใช่คือมันก็มันก็จะมีบ้างที่ฟินฟินเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือ
เออ
อืม
ว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต้อง
อืม
research กันเยอะมากๆกับ
อืม
กับราชาศัพท์แล้วก็สิ่งของที่ต้องต้องต้องเล่นต้องเอามาถวายต้องเพราะว่าศักดิ์ศักดิ์ในซีรีส์อะเขาจะเป็นท่านหญิงเลยแต่ว่าหนูจะเป็นคุณหญิงใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ อืม
พอในพอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะคืออันนี้นะเขาใช้
ใช่
ทำอันนี้ทำอันนี้คำคำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
ใช
มัน่รู้สึกว้าวไหมฮะกับการเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลา
เราเรา
ว้าวว้าวมาก
ว้าวมาก
อืม
แล้วคือใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเวลาเราไปไหนสมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อยก็จะอยากกินอยากซื้อค่ะ
อืม
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ
โอ้
น่าตื่นเต้นยังไงบ้าง
หวังว่าละกันค่ะหวังว่าเอ่อของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้เอ่อให้แฟนๆเพราะว่าอยากอยากให้แฟนๆได้ได้เห็นได้รับชมความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
<laughs> ใช่
อืม
ที่กำหนดมายังครับว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
เร็วๆนี้มาก
อืม
แต่ว่าถ่ายทำยัง
โอ้โห
ถ่ายทำไปครบยังครับ
ๆถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะยี่สิบกว่าคิว
ยี่ ยี่สิบคิวค่ะ
ยี่สิบกว่าคิวแล้ว
เหลือเหลืออีกเยอะไหมลูก
ก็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 เยอะ
ก็ก็เยอะอยู่ค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆนะลูก
เร็วๆนี้
ใช่แต่ละ
เออ
มากๆค่ะ
แต่พอพอตอนที่รู้ slot on ก็เร็วๆนี้มาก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 ๆค่ะ
อืมนี้อาจจะต้องถ่ายไป on ไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะ
อ่า
ถ่ายเสร็จก่อนแล้วก็
สองสาวได้เช็ค
on
feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ <laughs> บาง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 คนก็เออพี่พี่บางคนเขาก็ก็ถาม เกิดคำถามว่าโอเค ฉันจะแปลไทยเป็นไทยเราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีหนึ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า แปลยังไง
เออ
ค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
อืม
แต่จริงๆตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี translate น่าจะต้องมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
อ่า
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราฝากติดตามเรื่องนี้แล้วกันเนาะอีก
ได้ค่ะ
ว่าว่าว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของ Soft Power ของ
อืมได้ค่ะ ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเราช่วยเราช่วยกัน
อะไรหน่อยเขาจะได้
โอเคโอเคโอเค
เราช่วยกัน
จะได้เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยขึ้นมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเราช่วยกัน อ่าใช
เริ่มหนึ่ง่เริ่มเลย
อ่าใช่ ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลอง ลองดูด้วยนะกันนะคะก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็
ใช่ไหมครับ
ใช่ฝากฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ พวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะ ก็กว่าจะเอ่อได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็
ใช่
เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มากๆค่ะ ก็รอชมนะคะ ปิ่นภักดิ์ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ
โอ้โห
วันนี้ วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหมครับอลังการ
แฟน support
เออ
มีมีใครมี
ซองผ้าป่าเหรอ
เออ
เห็นแล้ว
ยิ่งกว่า
จึ้งนะ
ตอนตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่พุ่มกับว่า
อืม
ค่ะ
เบกกี้ไม่
เราไม่เข้าใจจริง
แล้วเข้าใจยังครับ
อ่า
เราไม่เข้าใจจริง
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
เราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
คืออะไรนะ
คือเออเอา
คือเป็นการเอาเอา
มันนี่
ยา
เงินเอา
มันนี่ลูกมันนี่
มันนี่
เงินเข้าวัดทำบุญในช่วง
อ่าซอง
อ๋อ
เข้าพรรษา
ผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะเอา
ที่ที่อยู่ใน
เออ
เงิน
ซอง
ใช
ใช่เอาเงิน่ในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช
แต่อันนี้มันของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
่ ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่าตื่นเต้นไหมแบบมันมาใหญ่มาใหญ่
ตกตกใจ ค่ะตก
ตกใจ
มาก
ตกใจ เพราะว่าตอนแรกอะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะแบบ โอ้ พอมาเห็นก็ โอ้
ใช
ข่นาด <laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ยิงคำถามไปในด้อมไหมคะวาระอะไรครับพี่
แล้วทุกๆอัน
ใช่หนูหนูถามบ่อยมาก
เออ เออ
แบบเออรู้ว่ามีมีมีของขวัญมาส่งว่า
เออเออเออ
อันนี้โอกาสอะไรคะ
เออ
อีอันนี้ของขวัญอะไรคะ
มันมันมันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่แบบเวลาเรามีงานหรืออะไรไปจะ support กันใหญ่กว่าเดิมทุกครั้งอย่างเงี้ย
เราไม่ลุ้นเลยเนาะ
ไม่ลุ้น
คือจริงๆวันนี้
เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
อืม ใช
แต่รู้
แฟนๆ
่
ไหมว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่เช้ามา
คิดถึง
รู
เรา
เห็นแล้้ว
เห็นเห็นค่ะ เห็นคำว่าเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
ใช่มา เจ็ดใช่ตีสี่
เปิดกระสุน
เปิดก่อนเลย
ใช่ พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้า
เออ ใช่ใช่
อืม
เหมือนทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กันใช่ไหม
กันเนาะ
หรือเปล่า
จริงๆปีนี้เราไม่ค่อย
ใช่ปะ ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่า
ใช
ใช
ไม่แพ้แต่ว่าทุ
่เพราะ
่
กคนยัง support
ว่าอยู่ในกอง
ในเกาะอยู่ในกองถ่ายค่ะ ช่วงช่วงต้นปีใช่
ไม่ค่อยออก
ใช่
ฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมคะ
รับไหวไหมจ๊ะก็ต้องรับ
มาเจอกันดีกว่า
เอออยากให้มาเจอกัน
อ่า
โอ้อยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยอ่ะ
เออ
จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รวมพลนาน
แสดงว่าเรา
ใช่ไม่
แล้ว
แสดงว่าเราค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า
ได้รวมพล
support ให้ของขวัญอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ไม่ต้องเปย์
จริงๆไม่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 เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมามาคุยกันแลกแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะที่เราจะได้เจอเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่าย
ใช่
หรือวันนี้เป็นการเปย์เป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับด้วยหรือเปล่าผมก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกนี้
หนู
ก็ได้
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แม้ว่าอะไรคือน่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่
จากอ่ะไปที่ประเด็นนี้นิ่งหนังละกันนะลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องเรื่องพี่หมายเรื่องพี่หมาย
อ่
อ๋อ
เอออ่าใครโดนโยงไปนะ
าค่ะ อ๋อ
อ่ะมีอะไรจะพูด
บิวกินมาค่ะ
อ่ะ มันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูกเออ
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
ค่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไป ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact fact จริงๆอะค่ะก่อนที่จะมามาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันกูเป็นห่วงหนูเหมือนกันว่าอยู่ดีทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ยาคือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่ก็บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน friend group เดียวกันก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
กับกับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับลูก
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งเพิ่งไปเล่นไอสเกตด้วยกันเลยค่ะ
อ่า
ใช่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
maybe
ใช่แต่เป็นแบบ พี่ชายค่ะ
มันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็นฟรีเบกกี้หรือว่าความจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ
แฟนคลับเขาก็จะรู้เนอะว่าอะไรมันคืออะไร
กลัวกังวลไหมลูกว่าจะมีการแบบ
ใช่
โยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดนโดน ตำหนิโดนดราม่าโดนอะไร
อืมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
กลัว
จริงๆจริงๆหนูว่ามัน มันเจออะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคือ
ใช่
จ้ะ
อะไรใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารักสำหรับพวกเรา
ใช่ จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืมเรา
หนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีนึงปีกว่าแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมแล้ว sensitive กับ fake news ขนาดไหนครับสองสาว
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
อ่ะทุกคนคือเพื่อนกันเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
ฝาก
ใช่ค่ะ
ออก
อีกสักนิดนึงหน่อย
อ่ะฝากฝากหนังฝากหนังหน่อย
อ๋อฝากเอ่อตอนปีนี้ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะกับ
อ่ะฝาก
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสด้วยนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็หนังก็ on air ปีนี้แน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะทั้งปิ่นภักดิ์ทั้งยูเรนัสตั้งใจมากๆพวกเราก็คือเข้าออกกองทุกๆวัน
อืม
เป็นว่าเล่นเลย
อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วหนู insert ก่อน
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว